สู
อืม
มืนตาได้ก่อนนะ
อืม
ยังได้อ่ะเตียวมาได้เลยกะ
อืม
โอ้อารมณ์มาดีลง
โอ้ป้า
เป็นอย่างใดนะฮะ
ป้า
ฮะ
โอ้อีลุงเมื่อยกะ
ก็น่ะมันมากำพอมือเป็นน้ำหนักเนบเนบมาเดียวเนี่ย
เฮ
เนี่ยใดน่ะฮะ
้ย มันรอดละแก
โอ้ยว่าอันกันนั้น
นะ แล้วไปหาหมอล่ะ
ไปมาแล้วนะ
แล้วหมอว่าไง
หมอกับว่านิจฉัยโรคบ่ได้ตอนไปหาหมอก็พอแล้วทุกอย่างมันก็บ่มีอย่างผิดปกตินะ
ไปแล้วปะหมออยู่เนาะ
ปะกะ
อ๋อปะอยู่
อืม
เป็นอย่างล้านหมอเมื่อมันอย่างยาล่างทรงอย่างอี้ไปมาว่าของอย่างอี้บัดนี้ลบหลู่นะป้า
ไปมาหมดแล้วนะเปิ้น
ไปมาหมด
เปิ้นก็พอมือพอมือยามอย่างเรียบร้อยเพราะว่าก็บ่มีอย่างผิดปกติ
มาได้อย่างช่างยัง
อืม
เสี่ยงมาได้แต่น่ะ
นั่นน่ะ
เออ
มันแปลกนะแล้ว
ลาการเป็นอย่างใดน่ะอย่างงอนเชียว
อาการ ก็น่าอาการมันนะมันบอกค่อยลุกค่อยยอมมันเป็นบะมีเรี่ยวมีแรงอย่างเงี้ย
มามีแห้ง
เข้ากับบากิน
เออ
เนี่ยได้ดีอ่ะฮะเอาของได้ไปเดียวเนี่ยสู
เอ๊ะเนี่ยเอาอันเดี๋ยวหนานลองพอแหมวิธีมันมีหันยัง
นั่นมี กะ
เออ
นั่นมีวิธี
ลองพอนี่นี่นานนานว่าจ้าวันไปเลี้ยงเจ้าตีนั่นเนี่ยนานเอามานี่เอามาให้ลุงกินก่อนโอ้อันนี้มีแหงแน่สี่สิบก่อน
อันยังน่ะ นาน
ฮะ
มันจะใจวะเนี่ย
โอ้ ลองพอโอ้อยู่ตัวกันมานะปะโทเอาให้มันดมก่อนฮะฮะผู้ดังดินละฮะมีแหงละฮะ
โอ้ โอ้ปะทีโดมจะอี้แล้วสูยังยกคอได้ปะทีกี้ยังยกมาได้นะ
เออลองพอก้านายป้ามันบอกหู้ใจนะแล้วให้มันดมพอโอ้โหละโอ้โหละฮะ
เอาเอา เอาอันกะ โอ้ ปกหัวคนเดียว
โอ้ โห
โอ้แล้วเนี่ยดะ
มันจะดีหู้อ๋อป้าเอาขาใจป้า
แต่ว่านั้น ของจีอี้
เออของอี้มันลองบอกหู้
มาลอง สู
เออ
สูลองลองหอลอ
ดีมีแหงลำหูป้า
ได้ก็สู
หันหัน
โอ้
โอ้ดีอะไรเนอะ
ดู ฮะ
พอแหมก็เกิงแก้วได้
ฮะเอาเกินมาป้าเอาหน่อยบอก
สู
หันหันลุกแล้วลุก
มันโอ้โหโอ้โห
ขอขอแหมแหมสักหน่อย
โอ้
โอ้เอาหน่อยเอาหน่อยเอา
โอ้มาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
โอ้
ใจโอ้
แต่ว่าเนี่ย
ไปหาหมอเส้นทางบ่ได้ป้า
ฮะยกยอคนเดียว
โอ้
อ้าวตายแล้วอันอย่างหน้าแดงปึง
เหมาะเหมาะ อันนี้มันแหงดีลูกสี่สิบดีกรีก่อนอ่ะ
ปดต่อหน้าแดงครึงแดงคังปดตะกี้แปลงหน้าซีดยังคนจะตาย
เออ
นั้น
ฮะ
ปกติที่ผ่านมามันเตียวบัดได้นะ
โอ้เจอบ่ได้อย่างก็เด้อเนอะเดี๋ยวลองพอเนอะ
อันยังนะนั้น
ลงลงมาเลยมาเลยโอ้โอ้มาเลย
โอ้โอ้ขาใจ ไปไหนยังยัยโหโห
อุ้ย เออ
โหโห
อยู่หันแรกก็จะหันกัน
สู โหสูยังยัยแต่กี้น้องแซ่บไปยังเพิ่นจะตายมาเดี๋ยวนี้ลูกไปกินคนเดียวได้
เอาเอาเอาจดจด เออ
ฮะ
อาหารกอมันหายแล้ว
อ๋อ
อ่า
โลกนี่มันเป็นโลกตอแหลกันเนี่ยฮะมันเป็นโลกแย่ล้ำเหลือธรรมโมสังโฆกูกินแหนงจ้ะเนอะเป็นห่วงเป็นหาม
เปิงน้ำ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นว่าสู่เขาเนี่ยจังอี้กันบ่
โหโห
ฮะอู้ตายละตายละโอ้กูอุตส่าห์เป็นห่วงธรรมโมสังโฆเฮตะเฮ้ยพอยังยังบุษนจะไปสักคนละทีนะตายจ้างยังโอ้ยกูอุตส่าห์เป็นห่วง